Toyota Sienna ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ถูกพัฒนาให้เป็นรถมินิแวนระดับพรีเมียมที่เน้นความสะดวกสบาย ความเงียบภายในห้องโดยสารและเทคโนโลยีขั้นสูงเพื่อรองรับครอบครัวยุคใหม่ รถรุ่นนี้ยังคงใช้พื้นฐานจากแพลตฟอร์ม ที เอ็ม จี เอ เค ซึ่งขึ้นชื่อด้านความมั่นคงการควบคุมที่แม่นยำและความปลอดภัยระดับสูงพร้อมทั้งปรับปรุงระบบช่วงล่างและโครงสร้างตัวถังให้มีความนุ่มนวลและเงียบกว่าเดิม Sienna สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้ตอบโจทย์การใช้งานทั้งในเมืองและการเดินทางไกล โดยคำนึงถึงความพร้อมรอบด้านของผู้โดยสารทุกตำแหน่ง ดีไซน์ภายนอกของรุ่นปี สองพันยี่สิบหก มีลักษณะที่หรูหราและล้ำสมัยกว่าเดิม ด้วยไฟหน้าแบบเลดดีไซน์ใหม่ที่ให้ลุคเฉียบคมกระจังหน้าใหญ่ทรงเหลี่ยมพร้อมแถบโครเมียมเสริมมิติความพรีเมียม เส้นตัวถังด้านข้างถูกออกแบบให้ดูยาวและลื่นไหลเพื่อเพิ่มความสปอร์ต ส่วนไฟท้ายเลดแบบคมชัดถูกเชื่อมด้วยเส้นไฟแนวยาวเพิ่มความโดดเด่นในยามกลางคืน ล้ออลลอยขนาด สิบแปด หรือ ยี่สิบ นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยให้ภาพลักษณ์ที่แข็งแรงและสง่างามในทุกมุมมอง ประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองด้านทำงานเงียบและรวดเร็ว และยังมีระบบเปิดอัตโนมัติเมื่อผู้ใช้เข้าใกล้พร้อมกุญแจอัจฉริยะ ทำให้สะดวกอย่างมากเมื่อถือสัมภาระหลายชิ้น ภายในห้องโดยสารของ Sienna สองพันยี่สิบหก ยังคงจุดเด่นด้านพื้นที่กว้างขวาง รองรับได้ เจ็ดถึงแปด ที่นั่งขึ้นอยู่กับการจัดวางเบาะเบาะแถวที่ สอง แบบออตโตแมนกัปตันซีทสำหรับรุ่นท็อปสามารถปรับเอนได้อย่างลึก มีที่วางขาสำหรับการเดินทางที่ผ่อนคลาย ช่องทางเดินกว้างและเบาะแถว สาม ถูกปรับให้พับเก็บได้ง่ายขึ้นเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ วัสดุตกแต่งภายในใช้โทนพรีเมียมแบบหนังแท้หรือหนังสังเคราะห์คุณภาพสูง พร้อมการเดินด้ายที่ละเอียดและงานประกอบที่แน่นหนา แผงคอนโซลกลางถูกออกแบบใหม่ให้ทันสมัยยิ่งขึ้น พร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบนำทางอัจฉริยะและการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตในรถ รองรับผู้โดยสารหลายอุปกรณ์ สำหรับระบบความบันเทิงในแถวหลัง Sienna สองพันยี่สิบหก ติดตั้งหน้าจอความละเอียดสูงขนาดใหญ่ และรองรับการสตรีมจากสมาร์ทโฟน รวมถึงมีพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี-C กระจายทั่วทั้งห้องโดยสารระบบเสียงพรีเมียมจาก เจ บี แอล ให้มิติเสียงสมจริงเหมาะสำหรับการเดินทางไกลหรือการใช้ชีวิตประจำวัน ระบบปรับอากาศแยกโซนแบบอัตโนมัติทั้ง สาม แถว พร้อมช่องลมรอบทิศทางช่วยให้ห้องโดยสารเย็นเร็วและทั่วถึง ความเงียบภายในรถถูกปรับปรุงด้วยฉนวนกันเสียงแบบใหม่ที่ลดเสียงรบกวนจากพื้นถนนแอร์และลมอย่างมีประสิทธิภาพ ด้านขุมพลัง Sienna สองพันยี่สิบหก ใช้ระบบ Hybrid Generation ล่าสุดที่ให้กำลังเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าที่สมดุลกว่าเดิม ประหยัดน้ำมันมากขึ้นและลดการปล่อยไอเสียเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดห้า ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมที่ปรับปรุงขึ้นเพื่อรองรับการบรรทุกผู้โดยสารเต็มคัน การตอบสนองของคันเร่งรวดเร็วขึ้นในความเร็วต่ำ และยังมีโหมด อี วี สำหรับการขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าล้วนในระยะไกล ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ เอ ดับเบิลยู ดี สำหรับรุ่นสูงสุดช่วยเพิ่มความมั่นใจในสภาพถนนลื่นหรือฝนตกหนัก ช่วงล่างแบบใหม่ช่วยให้การขับขี่นุ่มและนิ่งขึ้นแม้บนพื้นผิวขรุขระ ขณะเดียวกันยังคงความมั่นคงในช่วงความเร็วสูงได้ดี สำหรับระบบความ